สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพูดถึงสัญญาซื้อขาย สัญญาซื้อขายเป็นสัญญาประเภทหนึ่ง มีลักษณะเช่นไร เรามาดูกันนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 453 นะครับ วางหลักว่าสัญญาซื้อขาย ผู้ขายมีหน้าที่โอนทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อ และผู้ซื้อมีหน้าที่จ่ายราคาให้แก่ผู้ขายนั่นเองครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ลักษณะสำคัญของสัญญาซื้อขายมีทั้งหมด 3 ประการด้วยกันครับ ลักษณะประการที่ 1 นะครับ สัญญาซื้อขายเป็นสัญญาต่างตอบแทน เหมือนการยื่นหมูยื่นแมวนั่นเองครับ ลักษณะที่ 2 นะครับ ผู้ขายมีหน้าที่โอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้ซื้อนะครับ และข้อ 3 นะครับ ข้อสุดท้าย ผู้ซื้อมีหน้าที่ชำระราคาให้แก่ผู้ขายครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ แดงทำสัญญาซื้อขายแหวนกับเขียวนะครับ เขียวซึ่งเป็นผู้ขายนะครับ มีหน้าที่มอบแหวนให้แก่แดง ส่วนแดงมีหน้าที่ต้องชำระค่าแหวนในฐานะผู้ซื้อให้แก่เขียวครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ